สวัสดีครับพบกับแตกดังโป๊ะอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ทองคำนะครับใน รูปแบบแผนของแตกดังโป๊ะนะครับผม วันนี้ผมก็ตีเส้นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวมาลบเส้นกันก่อนอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปอีกหน้าหนึ่งก็ได้นะครับก็วีคนะครับผม เป็นเทรนขาขึ้นนะครับเพราะว่า ไม่ใช่ว่าเทรนขาขึ้นหรอกก็คือ แรงซื้อนะครับเยอะมากนะครับสองแท่งนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็จุดสำคัญนะครับ จุดสำคัญก็คือเส้นนี้นี่ มีแนวต้านอยู่นะครับผมแนวต้านทะแยงนะครับ ก็นี่อ่าโอเค อาจจะลงก็ได้นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดู กันใน time frame ที่เล็กลงนะครับผม อ่ามาดู daily นะครับเราจะ daily เราจะตีกรอบ แล้วก็สร้าง แผนนะครับโดยใช้แนวรับแนวต้านนะครับ อ่าจากเมื่อคืนนะครับที่ผมได้ทำคลิปไปนะครับไปดูได้นะครับผมถ้า พี่ๆท่านไหนยังไม่ได้ดูนะครับผมก็ใช้เป็นแนวรับแนวต้านล่าสุดใน time frame นั้นๆนะครับตอนนี้ผมตีอยู่ที่ time frame day นะครับผมจะใช้ เส้นสีแดงนะครับเป็นแนวรับแนวต้านสำคัญนะครับผมแล้วก็ จุดนี้เป็นแนวรับนะครับผมแล้วผมก็ ประมาณนี้ก่อนประมาณไว้ก่อนนะครับ ประมาณประมาณ โอเคผมใช้แค่นี้ อันนี้ตีเผื่อ ตีเผื่อไปนะครับผมแล้วก็ อ่า ประมาณนี้เนาะแล้วก็ อ่า เดี๋ยวผมเช็คก่อนว่า ระยะวิ่งมันหก หกพัน ห้า โอเค หรือว่าจะตีแค่ช่วงที่เราจะเทรดก็ได้ก็ประมาณช่วงนี้อ่า ช่วงนี้อ่าแค่นี้นะประมาณนี้นะครับผม ทีนี้นะครับก็มาใส่ราคาให้ อีกทีหนึ่งนะครับผมเป็น แบ่งแบ่งกึ่งกลางนะครับ ถ้าแบ่งไม่เป๊ะให้ใช้ฟิโบนัชชีในการแบ่งนะครับ ตรงเส้น ห้าสิบ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็แบ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้เส้น ห้าสิบ ในการแบ่งนะครับผม อ่า มันจะเป๊ะพอดี ทีนี้ก็ไปใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับ ใน time frame สี่ชั่วโมงตรงนี้นะครับ ใครสามารถที่จะ ก็สามารถที่จะสร้างแผนได้เลย นั่นก็คือ ตีกรอบเล่นได้เลย ก็คือกรอบนี้นะครับผม ราคาก็ โซนนี้ก็จะเป็นโซน buy โซน buy นะครับผม แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นโซน sell แต่ว่ามันอยู่ใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะเล่นยากเนาะ แล้วก็รอรอนานนะครับ ก็เรามาใช้เส้นนี้เป็นสี สีทองนะครับ อ่า จะใช้เป็นสีทอง อ่าแค่นี้พอแล้วก็ซูมไปใน time frame day นะครับผมก็มองไม่ออกนะครับ ผมว่าจะเล่นแผนไหนนะครับ ลองสังเกตดูว่า ตอนนี้ทองมันวิ่ง sideway นะครับ ก็คือแผนนี้ โฟกัสที่กรอบนี้กับกับว่าจะ เดี๋ยวนะ มีอีกแผนหนึ่งก็คือ เราจะโฟกัสที่กรอบนี้ อ่า มีอยู่สองแผนเนาะ สีน้ำเงินแล้วกัน หนาๆหน่อยแล้วกัน อ่า อันนี้ก็จะเป็นสี นี่ สีนี้ โอเค เราลองมาดูนะครับว่าเราจะเล่นแบบไหนนะครับ อันนี้ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับผม ทองคำกำลัง sideway ออกข้างนะครับ ว่าจะเล่นแผนไหน สมมุติว่าถ้าเล่นแผนในกรอบสีน้ำเงินนะครับ ถ้าเล่นแผนในกรอบสีน้ำเงิน จุดนี้ก็ต้องเป็นจุดเข้า buy นี่เข้า buy รอดูราคากลางอีกทีหนึ่งราคาจะวิ่งอยู่ในนี้ วิ่งอยู่ในนี้นะครับผม อันนี้คือจุดที่เราจะหาจังหวะเข้าซื้อ อันนี้คือแผนแผนกรอบสีน้ำเงินนะครับ แล้วถ้าเราจะเล่นแผน กรอบสีเหลือง นั่นก็คือกรอบนี้ โดยผมจะเอากรอบน้ำเงินออกก่อน อ่ะเอากรอบน้ำเงินออกไป ถ้าเล่นแผนนี้ช่วงนี้ก็คือราคาอยู่ตรงราคากลาง เนาะอาจจะเป็นแบบนี้ อ่าอาจจะเป็นแบบนี้ หรือวิ่งลงมานี่ก็ได้อ่าประมาณนี้นะ ก็ราคาเบรกเบรกเบรกกรอบไปแล้วแหละเราก็สามารถที่จะเข้าบายตรงนี้ได้ อ่าก็มีสองแผนเนาะแผนน้ำเงินแผนน้ำเงินก็คือ แผนนี้ แล้วก็ แผนกรอบสีทองก็คือแผนนี้ อ่ามีอยู่สองแผนแล้วแต่นะ ว่าจะเล่นแบบไหนนะ แล้วก็ภาพรวมใหญ่ก็คือ นี่ราคาอยู่ตรงนี้ เป็นสีขาวแล้วกัน เรามามองภาพรวมใหญ่กันก่อนนะ ภาพรวมใหญ่ภาพรวมใหญ่ ว่าราคาอยู่ตรงจุดไหนราคาได้วิ่ง ได้วิ่งมาที่ราคากลางเนาะ วิ่งตั้งแต่นี่ขึ้นมาชนราคากลางแล้วก็ไซด์เวย์อยู่ในนี้แล้วก็วิ่งลงมาแล้วก็ตอนนี้กำลัง เก็บแรงวิ่งขึ้นอ่าโอเค ถ้าเล่นเป็น กรอบใหญ่อะเราสามารถ มองหาสิ่งที่มันจะเป็นไปได้ กันดูเนาะ มันจะเป็นเทรนแบบนี้หรือเปล่า อ่าเป็นเทรนแบบนี้หรือเปล่า นี่เป็นเทรนแบบนี้ พอมันไม่ผ่านราคากลางของกรอบนี้ตรงนี้ก็คือ จุดอ้างอิง แล้วก็อาจจะเป็นเทรนแบบนี้หรือเปล่า แล้วก็อาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าอ่าโอเคเช็คได้เลย ตรงนี้ใช่เลย นั่นก็คือกรอบนี้ ขาลง เป็นเทรนขาลง ดูของเทรนไลน์ อันนี้ราคาก็จะวิ่งไป อยู่ ตรงนี้ อ่ะส่วนเนี้ยแถวเนี้ย แล้วก็ถ้าไม่เบรกออกไปนะก็จะวิ่งลงมานี่ อ่ะเราก็ เล่นได้สองหน้านะครับก็คือตอนนี้เราหาจังหวะเข้าบาย หาจังหวะเข้า buy ก่อน อ่าเดี๋ยว แบบนี้แบบนี้ นั่นก็คือแผนนี้ใช้แผนนี้ นี่แผนนี้เนาะ เดี๋ยวซูมไปใน time frame สิบห้านาทีดู นี่ไงแผน ก็คือหาจังหวะเข้า buy แล้วก็มาชนตรงนี้อ่าแล้วก็ ดิ่ง ตรงนี้เราจะเรียกว่า sniper ก็ยังได้เนาะ sniper ก็ได้ตรงนี้ตรงนี้นะ เราเรียก sniper ก็ได้เพราะว่ามันมัน มันเยอะนะหลายจุดอยู่นะ ลองดูก่อนว่ามีกี่จุด หนึ่งพันเก้า นะครับเอาประมาณนี้แล้วกัน กลางกรอบก็ หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุด ก็แผนก็ตามนี้เนาะเอาเป็นแผนนี้แล้วกันแผนข้างล่างเพราะมี trend line ตี ขนานเป็นเทรนขาลงแล้วเราก็ได้ได้ช่วงแผนตรงนี้แผนของกรอบสีเหลืองเนาะ ตอนแรกเราตีตรงนี้แล้วก็ลากยาวมาแล้วเราขยับมาตรงนี้ เราเล่นแผนนี้กัน ภาพรวมก็คือกรอบสีขาวเนาะ มันมันวิ่งลงมาเสร็จปุ๊บ พอพอวิ่งลงมาเนี่ยพอวิ่งลงมาเสร็จก็เด้งขึ้นไปที่ราคากลาง เด้งขึ้นไปที่ราคากลางก็ไม่ผ่านราคากลางก็เด้งลงตรงที่ไม่ผ่านราคากลางเนี่ยจุดสำคัญ นั่นก็คือจุดอ้างอิงของ trend line ขาลง อ่า จุดอ้างอิงของ trend line ขาลงนั่นก็คือจุดนี้นั่นเองจุดอ้างอิงของ trend line ขาลง เราก็ตี channel ลงมาตีคู่อ่า ตี channel ลงมาเดี๋ยวผมขอย่อตรงนี้ให้เป็นเส้นบางๆว่ามันจะ อ่าโอเคมัน <coughs> เริ่มสะอาดตา ไม่ไม่ตาไม่ค่อยลายเท่าไหร่ ทีนี้นะครับ ก็ เราก็ได้แผนอยู่ในกรอบสีเหลืองเนี่ยโฟกัสก่อนในกรอบสีเหลืองก่อนนะครับผม ในกรอบสีเหลืองแต่ถ้าใครเล่นสั้นนะครับใครเล่นสั้นสมมติว่าจุดเข้า buy ครับเราลองมองหา มองหาจุดสำคัญทางด้านซ้ายมือนะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแนวมันจะเป็นแนวต้านแนวต้านเล็กๆช่วงหนึ่ง ช่วงเนี้ย ถ้าสมมติว่าเราเราจะเข้า buy ใช่ปะ เราก็รอราคาเบรกตรงนี้ก่อนรอราคาเบรกตรงนี้ เราก็ buy ไปแต่ว่าถ้ายัง จะเอาให้ดีที่สุดก็คือรอมันย่อลงมาก่อนรอมันย่อลงมาหา trend line แล้วมีแรงซื้อเราค่อยอัด buy ขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง อัด buy ขึ้นไปแล้วก็ไปรอลุ้น รอลุ้นว่าจะผ่านแนวต้านเล็กๆนี้ได้หรือเปล่าเพราะว่าซ้ายมือใช่หมดเลย เป็นแนวรับแนวต้านที่ อันนี้ก็เป็นแนวต้าน โซนนี้เป็นแนวต้านหมดเลย แล้วก็โซนนี้เป็นแนวรับ แล้วก็ใช้โซนเดียวกันนั่นก็คือ แนวต้านกลายเป็นแนวรับ อ่า ตอนนี้ก็แนวต้าน แนวรับก็กลายเป็นแนวต้าน อ่ะ อย่างเช่นตรงเนี้ยเบรกละ เบรกละ อัด อัด buy ได้เลย อ่า เข้า buy ได้เลยนะครับผม เพราะว่ามันเบรกไปแล้ว เบรกไปแล้ว แล้วก็เรามันปิดก่อนนะ ผมขอโทษด้วยนะครับว่าให้อัด buy เมื่อกี้ รอมันปิดก่อน รอมันปิดก่อน ปิดเป็นสีเขียวก่อน โอเคเนาะ ประมาณ time frame หนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเรารอลุ้นกันว่าโฟกัสในกรอบเนี้ย ว่าเขาจะไปเป็นตามเทรนหรือเปล่าภายในวันเนี้ย น่าจะไม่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 เฉลยเยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเป็นเทรนมันใหญ่เนาะ อาจจะวิ่ง sideway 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 แต่ยังไม่ไม่ชนเทรนก็เป็นไปได้นะครับผม ก็อีกแผนหนึ่งที่เมื่อกี้เราเราใช้แผนสีเหลือง ถ้าเป็นกรอบสี อันนี้แผนสีเหลืองใช่ไหม เมื่อกี้น้ำเงินเราอยู่ตรงไหนอะตรงนี้ใช่ป่ะ น้ำเงินเราอะอ่า อันนี้คือแผนน้ำเงิน แผนน้ำเงินเราอยู่ตรงนี้ อ่า แผนน้ำเงินเราอยู่ตรงนี้นะ แผนนี้ ก็คือราคาอาจจะวิ่งขึ้นมาชนแนว ราคากลางของกรอบน้ำเงินแล้วก็วิ่งลง อ่า โอเค เดี๋ยวมันจะงงเนาะ ลบตรงนี้เอาก่อน อ่า น้ำเงินใช่ไหม เปลี่ยนตัวนี้เป็นน้ำเงินแล้วกัน แผนตรงนี้ก็คือเราซื้อบายตรงนี้ใช่ป่ะ ตรงนี้ก็คือราคากลางของกรอบน้ำเงิน แล้วก็ราคาอาจจะวิ่งเบรกเบรกออกไปเลยนะ หรือไม่ใช่ก็อาจจะกลับมาตรงนี้ อ่ะ แบบเนี้ย ก็ลองดูนะครับผม อ่า ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมขอ แต่งรูปแล้วเอาไปทำเป็นหน้าปกของ YouTube สวยๆดีกว่า เพราะว่าคนเขาชอบ อ่า ผู้ชมเขาชอบแบบให้มันมีสีสันแบบสวยๆนะครับ ผมก็จะ อ่า ใช้เป็นจุดแบบนี้ หาเป็นจุดเข้า buy เข้า sell ให้เขานะครับ อันนี้ก็ sell อ่า เอ้า หายไปละ sell แล้วก็ sell อ่า ใส่ใส่ buy เข้าไป อุ้ย จุดนี้ก็ buy ได้ แล้วก็จุดนี้ก็ buy จุดนี้ buy จุดนี้ sell แล้วเราก็จะมารอ sell เราจะมารอ sell ตรงจุดนี้อีกทีหนึ่งโอเค นี่ก็คือเป็นแผนเทรดทองทองคำของวันนี้เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับฝาก เพื่อนๆนะครับที่ชมคลิปนี้นะครับให้กด Subscribe กดติดตามแตกดังโป๊ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แตกดังโป๊ทำคลิป ต่อไปนะครับผมงานก็สวัสดีครับผม